สวัสดีเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Every Time ที่เราจะมาเรียนรู้และสนุกไปด้วยกัน วันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกับพยัญชนะไทย 44 ตัวกไก่ฮนฮูกกันค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ไม่ได้ยินเสียงเลย พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก เอ๋ย ก ไก่ ขอไข่ในเล้า อขวดของเรา คอควายเข้านา คอ คนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอกระเชอคู่กัน ยอผู้หญิงโสภา ตอชฎาสวมพลัน ตอประตักหุนหัน ฐอฐานเข้ามารอง ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอ ธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต เด็กๆได้สังเกตกันไหมคะหมูเด้งหายไปหมูเด้งหายไปไหนนะมีใครเห็นหมูเด้งบ้างไหมเอ่ย เด็กๆช่วยย้อนกลับไปมองหาหมูเด้งหน่อยได้ไหมคะหมูเด้งแอบไปเล่นกับตัวอักษรตัวไหนอยู่หรือเปล่านะ ถ้าเจอหมูเด้งตะโกนดังๆเลยนะคะ หมูเด้งหมูเด้งอยู่ไหน ช่วยย้อนกลับไปช่วยหาหมูเด้งหน่อยค่ะ หมูเด้งเจอหมูเด้งไหมคะ หมูเด้งอยู่ไหนอยู่กับงองูหรือเปล่านะ งองูจะทำร้ายหมูเด้งไหม ใครที่เจอหมูเด้งแล้วตะโกนดังๆเลยนะคะ เจอแล้วเจอแล้วเจอหมูเด้งแล้ว เย่ อยู่กับพี่ช้างนี่เอง เด็กๆทุกคนเก่งมาก เก่งมากเลยเด็กๆที่เรียนรู้กอไก่ฮอนกฮูกกับพี่ในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและชวนเพื่อนๆมาเรียนไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย